ครับ suthichai live เช้าวันนี้ผมต่อสายตรงไปที่ปัตตานีครับ เพื่อที่จะอัปเดตสถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วงหลังนี้ดูเหมือนจะมีเหตุการณ์ร้ายถี่ขึ้น ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทางการบอกว่าสถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับ จำนวนเหตุการณ์ร้ายความรุนแรงลดน้อยลง แต่ว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่า จะมีกรณีต่างๆเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะถี่ นี่เป็นสัญญาณบวกหรือสัญญาณลบและสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างไร มีนักข่าวกลุ่มหนึ่งครับรวมตัวกันตั้งเป็นเว็บไซต์แล้วก็เป็น บริการข่าวในมือถือที่ชื่อแอดชายแดนใต้ มีคุณสุกรีมดากกุลเป็นบรรณาธิการบริหารเป็นผู้ร่วมก่อตั้งด้วย น่าสนใจครับผมได้เชิญชวนคุณสุกรีและทีมงานของแอดชายแดนใต้ซึ่งเป็นการรวมตัวของนักข่าว3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในหลายๆสำนักเนี่ยมาเพื่อที่จะมารวบรวมวิเคราะห์ติดตามข่าวสารจากภาคใต้ที่มาจากท้องถิ่นเอง ที่มาจากมุมมองหลากหลายแตกต่าง ดังนั้นผมคิดว่าเป็นประโยชน์ครับสำหรับพวกเราที่ติดตามข่าวสารที่จะได้ทีมนักข่าวทีมนี้ในการทำหน้าที่ร่วมกันแล้วก็ใช้เทคโนโลยีใหม่นั่นก็คือออนไลน์มือถือและเว็บไซต์เนี่ยเพื่อทำหน้าที่ในการรายงานสถานการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างลุ่มลึกกว้างขวางและรวดเร็วครับสวัสดีครับคุณสุกรีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับท่านสุทธิชัยครับ
สวัสดีครับตกลงแอดชายแดนใต้ถึงวันนี้นี่ตั้งมาได้กี่เดือนแล้วครับ
ชายแดนใต้ตั้งมาได้1 ปีครับเป็น 1 ปีพอดีครับ
นี่ ครับ มี บทหน้าที่มี ภารกิจยังไงบ้างครับเราเล่าให้ฟังก่อน
ครับแอดชายแดนใต้เนี่ยเป็นภารกิจหน้าที่ของผู้สื่อข่าวในพื้นที่นะครับจากหลายๆสำนักครับเรามารวมกัน
ครับ ครับ
เพื่อที่ว่าจะบอกเล่าเสียงเล่าของคนในนะฮะเสียงสะท้อนในมุมมองด้านอื่นๆที่นอกจากความรุนแรงไปแล้วเนี่ยในมี
ครับ
มิติในด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการศึกษาหรือว่ามิติอื่นๆที่เราสามารถเป็นสปอตไลท์ฉายให้คนภายในเห็นและฉายจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนให้ทุกคนได้เห็นครับ
ครับ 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 ครับนะครับผมก็จะขอเชียร์ให้ทุกท่านไปติดตามนะครับแอดชายแดนใต้ เพราะว่าผมเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนที่ติดตามข่าวอย่างน้อยก็ได้อีกมุมมองหนึ่งนะครับคุณสุกรีตอนนี้มีกำลังใจนะเพราะว่ามีคนเข้าไปดูเป็นล้านแล้วเหรอครับ
ครับขอบคุณ <laughs> ตอนนี้เข้าเป็นเว็บไซต์ล้านวิวนะครับ
<laughs> ล้านวิวแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ล้านวิวเป็นเว็บไซต์แรกเว็บไซต์ข่าวแรกของชายแดนภาคใต้ด้วยนะครับที่ทำได้ครับ
ใช่ใช่ผมเห็นผมพบเมื่อการเดินทางไปเมื่อเร็วๆนี้ก็ยินดีครับที่เห็นคนข่าวในการปรับตัว เพราะว่าวงการสื่อก็ถูกพายุแห่งนวัตกรรมนี่กระทบกระแทกอย่างรุนแรง สื่อหลักต่างๆก็เจอกับปัญหาความอยู่รอดแต่ว่านักข่าวเองซึ่งมีเนื้อหา และมีจินตนาการในการรวมตัวกันเนี่ยที่สามารถที่จะไปเจาะข่าวซึ่งปกติสำนักข่าวทั่วไปไม่ได้ทำละเอียดและก็ไม่ได้เกาะติดขนาดนั้นเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ฉะนั้นทางรอดของคนทำสื่อก็คือการหาข้อมูล หรือว่าสร้างเนื้อหาสาระที่คนอื่นไม่มีอย่างที่แอดชายแดนใต้กำลังพยายามจะทำอยู่นะครับฉะนั้นผมขอแสดงความยินดีและก็ให้กำลังใจด้วยครับคุณสุกรีตอนนี้ทีมงานนี่มีกี่คนครับ
ตอนนี้ทีมงานนี่มี ไม่ต่ำกว่า 20 คนครับ
เออ
วาง ทั้ง 3 จังหวัดแล้วก็ ตัวแทนของจังหวัดสงขลา จังหวัดสุราษฎร์แล้วก็ตรังครับ
ครับ ครับ ครับ
นครศรีธรรมราช
ครับ
ครับผม
แต่ว่าที่ยะลาปัตตานีนราธิวาส3จังหวัดชายแดนนี่มีทีมทำข่าวด้านเกี่ยวกับเหตุการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เต็มที่ใช่ไหมครับ
ครับผมเต็มที่ครับ 3 จังหวัด
อืม
ที่ยะลาก็
ครับ
3 ถึง 4 ท่านก็นราธิวาสนี่ประมาณ
ครับ
6-7 ท่านครับแล้วก็อันนี้อีก
ครับ
8 ท่าน
ครับ
ครับผม
ครับความน่าเชื่อถือของข่าวความรวดเร็วของข่าวการเจาะลึกถึงสาเหตุจริงๆความรอบด้านของข่าวนี่ยืนยันได้มากน้อยแค่ไหน
ยืนยันได้ครับยืนยันได้ว่าเราจะไม่เสนอข่าวบิดเบือน
อืม
ครับเป็นความจริงแล้วก็จะเสนอข่าวให้เป็นมุมบวกนะครับ
ครับ
ไม่เป็น ให้คลี่คลายความขัดแย้งและให้เกิดผลดีต่อในพื้นที่ให้มากที่สุดครับ
ครับเพราะว่าเราจากข้างนอกอย่างอยู่กรุงเทพหรืออยู่จังหวัดอื่นเนี่ยข่าวต่างๆที่มาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้มักจะเป็นข่าวทางลบ ข่าวถ้าไม่มีเหตุการณ์ก็จะไม่เป็นข่าวแต่ว่าผมไปสัมผัสเองผมได้พบปะกับทีมงานของคุณสุกรีเนี่ย ผมก็เข้าใจเลยครับว่ามันมีข่าวดีๆข่าวทางบวกข่าวของความพยายามให้คนรุ่นใหม่ มีโอกาสที่จะรวมตัวกันเพื่อสร้างสรรค์ ทำอะไรต่างๆนานาเพื่อให้3จังหวัดชายแดนภาคใต้กลับมามีชีวิตปกติและสามารถจะสร้างนวัตกรรมใหม่เนี่ยมันมีข่าวดีๆมากมายเลยใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้รับการนำเสนอใช่ไหมครับคุณสุกรี
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ
มันมีมุมมองอีกมากมากมายครับเช่น ในด้านเศรษฐกิจ
อืม
ที่ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของชาวบ้านเนี่ย
ครับ
หลายชิ้นหลายอย่างครับที่ สามารถนำส่งออกไปยังประเทศฝรั่งเศส
ครับ
ส่งออกไปยังอิตาลีซึ่ง
อ่า
ต่างประเทศเนี่ยสามารถยอมรับการดีไซน์ของชาวบ้านธรรมดาเลยครับ
ครับ แล้วก็ยังมีนวัตกรรมมีสตาร์ทอัพนะครับมี SME มีการคิดอะไรทำอะไรมหาวิทยาลัยทั้งหลายแหล่ทางใต้นี่ก็มีงานวิจัยที่น่าตื่นตาตื่นใจพอสมควรใช่ไหมครับแต่เรื่องเหล่านี้ไม่ได้รับการรายงานนะถ้าหากทางทีมทางใต้ไม่ทำเอง
ครับใช่ครับยังไม่ได้รับการรายงานเท่าที่ควรและก็ยังไม่ได้รับความสนใจมากนักแม้แต่ในพื้นที่เองนะแล้วก็ต่างพื้นที่
อืม ครับ
ก็ยังว่ายังได้รับความสนใจน้อยมากครับในเรื่องนี้
ครับ
ซึ่งเห็นว่าน่าจะมีคนที่สามารถต่อยอดได้ต่อสายได้ถ้าสามารถลงมาในพื้นที่และสร้างความรู้ให้ความรู้และสามารถ
อืม
พัฒนาให้คนพื้นที่ได้ลุกขึ้นได้แข็งแรงได้จะเป็นผลดีมากเลยครับ
ครับ ใช่เพราะว่าการลงทุนจากข้างนอกเข้ามาในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยซึ่งพอได้ข่าว ทางด้านลบบ่อยๆเนี่ยก็จะไม่กล้าบางประเทศสถานทูตบางแห่งนี่ห้ามเจ้าหน้าที่ทูตไปทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เลยนะ <laughs> ใช่ไหม อ่าฮะเพราะว่าข้อมูลมันไม่เพียงพอไม่ครบไม่รอบด้าน อืม
ครับ
อืมครับและหน้าที่ของแอดชายแดนใต้ก็คือทำความจริงเหล่านี้ให้ปรากฏแล้วก็ปรากฏ ทีและก็รอบด้านตลอดเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ถ้าใครได้ติดตามข่าวจากในเพจหรือในเว็บไซต์เนี่ยก็จะเห็นเลยครับว่า
อืม
มีข่าวสารอยู่ครบถ้วนทั้งด้านการศึกษาก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ทั้งด้านการพัฒนาเศรษฐกิจหรือด้านเกษตรหรือ
อืม
เคลื่อนไหวของท้องถิ่นเขาก็มีการเคลื่อนไหวซึ่งในด้านสถานการณ์เนี่ยทุกคนก็เหมือนจะชินชาไปซะแล้วก็ปรับตัวอยู่กับอยู่
ครับ อืม
ได้โดยธรรมชาติ
ครับครับ นี่ครับคือแอดชายแดนใต้หน้าเว็บที่ผมให้ดูข้างหน้านะครับใครที่สนใจก็ไป เข้าไปดูแอดแล้วก็เป็นเพื่อนเพื่อจะได้ติดตามมันก็จะขึ้นมาในหน้า เว็บไซต์และในมือถือตลอดเวลาที่มีข่าวคราวในด้านต่างๆว่า <coughs> ครับ ที่ชวนคุณสุกรีมาคุยเป็นระยะระยะเนี่ยเพื่อหวังว่าทีมงานทางใต้เนี่ยจะได้อัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงหลังนี้ทำไมมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อยขึ้นกว่าเดิมครับคุณสุกรีครับล่าสุดเป็นยังไงครับ
ล่าสุดเหตุการณ์สถานการณ์ความรุนแรงนะครับตั้งแต่วันที่ 15 พฤศจิกายน ที่ผ่านมานะ
ครับ
มีเหตุการณ์ลอบยิงเจ้าหน้าที่ทั้งหมอทหารอาสาทหารพรานแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารเองเสียชีวิตถึง4รายนะแล้วก็บาดเจ็บราย
อืม ครับ ครับ
ถูกลอบยิงในตลาด2ครั้ง
ครับ
นะ แล้วก็ลอบยิงขณะปฏิบัติหน้าที่อีก2ครั้ง
ครับ
ครับ และมีเหตุการณ์ระเบิด2ครั้งครับระเบิดเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเสียชีวิต1รายแล้วก็ระเบิดชุดรปภ.ครู
ครับ ครับ ครับ
ครับนั้นได้รับบาดเจ็บที่รามันจังหวัดยะลา
ครับ
ที่ปัตตานี
ครับ
ละ1ครั้งครับ
ครับครับมันถี่มากกว่าเดิมมากกว่าตอนต้นปีหรือกลางปีไหมครับ
ถ้าในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาครับ
ครับ
ช่วงพฤศจิกายนนี่ก็จะมี ถือว่า ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับมีคำอธิบายไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เจ้าหน้าที่ก็ถือว่าเขาปฏิบัติหน้าที่เต็มที่แล้วนะ
อืม ครับ
แต่ว่า ในบางส่วนก็อาจจะเป็นเพราะ ว่า ผลัดเปลี่ยน
อืม
กำลังพลอยู่ในช่วงที่ผลัดเปลี่ยนหรือว่าออกเวรเจ้าหน้าที่ก็
ครับ
ช่วงที่ออกเวรแล้วก็อาจจะไม่ทันระวังตั้งตัวนะฮะทำให้เป็นจุดอ่อนให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถเข้ามาโจมตีได้ครับ
ครับ อืม ครับ
คิดไหม
ครับถ้าที่ผมคุยกับเจ้าหน้าที่ของทางด้านทหาร ทางด้านสบตล่าสุดเมื่อสัก2-3 สัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาจะมั่นใจว่าสถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับภาพรวมนี่มันเป็นยังไงคุณสุกรีมันดีขึ้นจริงไหม
ภาพรวมถือว่าดีขึ้นฮะถ้า รวมอยู่ในปีก่อนๆมาเนี่ยปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้ก็ถือว่า
ครับ
สถิติก็ลดน้อยลงไปฮะสถานการณ์ก็น้อยไป
ครับ ครับครับ
มี
ที่ครับ
เสียเจ้าหน้าที่ ก็ถือว่าน้อยน้อยครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ระมัดระวังเต็ม
ครับ อืมครับครับ ฉะนั้นที่มองก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงหลังที่ถี่ขึ้นเนี่ยก็คงเป็นเพราะว่า กระบวนการเจรจาสันติภาพยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควรใช่ไหมครับ
ก็เป็นไปได้อีกทางหนึ่งครับเพราะว่า
ครับ
เมื่อ มีการพักช่วงนี้ช่วงเปลี่ยนจุดของการเจรจาสันติภาพระหว่างเปลี่ยนตัวพูดคุยเจรจาใช่ไหมฮะ
ใช่
นี้ก็เหมือนกับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้องการกระตุ้นเหมือนกันว่าจะมีอะไรเดิน
ครับ
มีความคืบหน้าหรือเปล่าและช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังเข้าสู่การเลือกตั้งด้วยฮะก็
เออเออเออใช่ใช่
ข้างหน้าก็ยังไม่กำหนดวันใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็จะเป็นอาจจะเป็นเสียงส่งสัญญาณหนึ่งของฝ่ายตรงข้ามว่า
ครับ
ต้องมีอะไรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่
ได้
ใช่ ใช่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับความเคลื่อนไหวทางการเมืองคือการเลือกตั้งด้วยก็ได้เพราะว่าทางฝ่ายที่ก่อเหตุเนี่ยก็ต้องการเตือนให้กับรัฐบาลหรือว่านักการเมืองเนี่ยว่าอย่าลืมเรานะ <laughs> อย่าลืมเรานะมันมีส่วนไหมว่ากระบวนการเจรจาสันติภาพที่มีการเปลี่ยนตัวทั้งฝ่ายมาเลเซียผู้อำนวยความสะดวกและก็หัวหน้าทีมของฝ่ายไทยเราเองเนี่ยมันอาจจะทำให้ฝ่ายที่ยังไม่ได้เข้ามาร่วมการเจรจา ไม่ว่าจะเป็น RKK หรือว่า BRN ใช่ไหมครับว่าแล้วคุณจะให้เราเข้ามาร่วมกระบวนการเมื่อไหร่อย่างไร เป็นไปได้หรือเปล่าครับมองจากที่ปัตตานี
ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะว่าขณะนี้ตามที่พูดคุยกันระหว่างฝ่ายที่พูดคุยเจรจาโดยตรงคือฝ่ายมารารัฐเนี่ยก็กำลังต่อสายกับกลุ่มที่เหลือเหมือนกันนะอีก
ครับ ครับ
3-4 กลุ่มที่กำลังจะเข้ามา
ครับ
ครับ คืออาการที่ไปเรียกพวก มารวมกลุ่มให้การพูดคุยมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นเหตุให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่ต้องการพูดคุยเนี่ยก็ต้องแสดงพลังออกมาบ้างครับ
ครับ อืมอืม
ผมก็ยังไม่ยังต้องฟังผมด้วยนะแล้วผมก็ยังไม่เห็นด้วยกับคุณนะอะไรประมาณนี้ครับ
ครับครับคือกลุ่มมาลาปัตตานีที่มีตัวแทนเจรจากับฝ่ายรัฐบาลกลางของไทยเนี่ย ก็ ดูเหมือนว่าจะพยายามที่จะติดต่อเชิญอีกหลายๆกลุ่มเข้ามาและผมเชื่อว่าทางนายกรัฐมนตรีมหาเดชของมาเลเซียเนี่ยก็พยายามที่จะให้กลุ่มอื่นๆที่ยังไม่ได้อยู่ในกระบวนการพูดจานั้นเข้ามาร่วมอยู่ด้วย
ใช่ครับ
ครับ คุณสุกรีมองว่ากระบวนการเจรจานี่ จากนี้ไปจะคืบหน้ามากขึ้นหรือว่าต้องรอหลังเลือกตั้งของเรา
คือ การเจรจาทางฝ่ายรัฐไทยเองโดยท่านอุดมชัยนะครับพลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยืนยันว่าจะต้องเจรจาการเจรจาแล้วก็
ครับ
ท่านก็พยายามบอกว่าจะทำหน้าที่ต่อไปและทำหน้าที่ให้ต่อเนื่องนะครับโดยจะต่อสายทั้งภายในแล้วก็
ครับ
เจรจาให้มีความคืบหน้ากับกลุ่มที่ยังไม่ได้เจรจาต่อมาด้วย
ครับ
ครับ ซึ่งสอดคล้องครับกับทางมาราก็ ต้องการจะเรียกคนที่ยังไม่เห็นด้วยเนี่ยเข้ามาอีก
อืม
2-3 กลุ่ม
ครับ
ครับ
อืมครับ ล่าสุดนี่ท่านแม่ทัพภาคสี่ท่านใหม่ จัดการเรื่องปราบปรามยาเสพติดค่อนข้างจะชัดเจนเข้มข้นนะครับการปราบปรามยาเสพติดซึ่งผมเข้าใจว่าจากพูดคุยกับหลายคนที่นั่นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัญหาใหญ่ การปราบปรามยาเสพติดที่ผ่านมา ชัดเจนแค่ไหนได้ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ยังต้องใช้ระยะเวลานะครับยาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่มากซึ่งล่าสุดนี่ก็มีการจับ ได้
อืม
บ่อยครั้งเหมือนกันฮะ
ครับ
ตามชายแดนวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่โกลก
ครับครับ
ก็ตรวจจับยาบ้าล็อตใหญ่ได้ครับ
ครับ ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีการจับเจ้าหน้าที่นะฮะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ลักลอบขาย ใบกระท่อม
อืมอืม
<laughs> ที่ด่าน โดนตำรวจตรงฝั่งของมาเลนะครับจับได้แล้วก็นอกจากก็ยัง
ครับ ครับ
พบเจ้าหน้าที่อบต.ครับที่จังหวัดนราธิวาสถ้าจำไม่ผิดนะฮะมี
ครับ
จับตรวจพบสารเสพติดแล้วก็ดำเนิน
อืม
ไปบำบัดตามนโยบายของท่านแม่ทัพนะครับ
ครับ อืมครับครับยาเสพติดเป็นปัญหาร้ายแรงกว้างขวางพอสมควรใช่ไหมในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
เป็นปัญหาใหญ่
อืม
ถ้าผมมองอาจจะใหญ่กว่าปัญหาความมั่นคงด้วยซ้ำนะ
เออ
เพราะว่า ปัญหายาเสพติดเนี่ยก็คือ
อืม
มีการ ยิงกัน
ครับ
การหักเหลี่ยมกัน มากกว่า
อืม
มีการถ้าเป็นรอบยิงเนี่ย
ครับ
เป็นยาเสพติด อาจจะเรียกว่า 70%
โอ้อืมอืมอืมมันมายังไงอะยาเสพติดนี่มันมายังไงมาถึงกว้างขวางขนาดนี้
ก็ลักลอบขึ้นมาจากสายส่งทาง ก็มาทางพม่านะก็ส่วนมากที่พบก็บอกว่าเส้นทางลำเลียงของยาเสพติดเนี่ยก็มาจากทางเชียงใหม่เชียงรายก็มาทาง้
โอ อืม
เชียงใหม่ ก็ลงมาอย่างในส่วนของภาคใต้จนไปถึงฝั่งชายแดน
ครับ
ส่งไปทางโลกแล้วก็ไปถึงออสเตรเลียต่อไปครับ
โอ้แล้วผ่านมาทางใต้ก่อน
ครับอะไรใต้
อืม ที่ผ่านมาทางใต้ก่อนเพราะว่ามีคนเสพเยอะมีคนใช้เยอะเหรอเพราะว่าทางมาเลเซียนี่เรื่องยาเสพติดนี่เป็นความผิดร้ายแรงมากเลยนะ
ใช่ฮะมันเป็นทางผ่านครับเท่าที่ถามเจ้าหน้าที่บอกว่า
อืม อืม
เป็นเส้นทางลำเลียง ของประเทศไทยนี่เป็นเส้นทางลำเลียงส่วนมากนะ
ครับ อืมครับแต่ในขณะเดียวกันในแง่ของการลงทุนในแง่ของธุรกิจเนี่ยผมก็เห็นมีความคึกคักหอการค้าคนรุ่นใหม่ทำสตาร์ทอัพเกี่ยวกับการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆพยายามดึงคนมาลงทุนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในแง่มุมนั้นเนี่ยมันมีภาพทางบวกมากขึ้นไหมว่าคนอยากจะไปลงทุนคนกล้าไปทาง3จังหวัดชายแดนภาคใต้มากขึ้นไหมการท่องเที่ยวก็ดูเหมือนว่า จำนวนตัวเลขก็ไม่ได้ลดลงนะผมคุยกับท่านรองผู้ว่านราธิวาสท่านก็บอกว่าตัวเลขสูงขึ้นนะทททที่ นราธิวาสก็บอกว่าตัวเลขไม่ได้ลดลงแต่ประการใด
ครับ ด้านท่องเที่ยวนี่ก็น่าสนใจครับมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะฮะมีการพัฒนาการท่องเที่ยวให้เป็นเชิงเศรษฐกิจ
อืม ครับ
ให้ จากคนภายนอกได้หลั่งไหลเข้ามาได้มาเที่ยวเนี่ยทำให้ มีเงินเดินสะพัดในพื้นที่บ้าง
ครับ
ล่าสุดที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยก็ ใช้วิธีดึงตัวดารามาเป็นทูตการท่องเที่ยวเพื่อ
อ่า
มาสนใจจังหวัดนราธิวาสซึ่งถือว่านราธิวาสเนี่ยเป็น
ครับ
เมืองที่เมืองปิดเมืองไกลนะฮะแต่จริงๆแล้วนราธิวาสเนี่ยก็คือมี
อืม
ป่าดงดิบอย่างเช่นฮาราบาลาเนี่ยป่าด้านฮาราบาลาเนี่ยถือว่าเป็นป่าดงดิบ
ครับ
เป็น
ครับ
อันดับต้นๆของโลกในด้านอุดมสมบูรณ์นะครับความอุดมสมบูรณ์
อืมอืม ครับ
ครับตรงนี้ก็ยังไม่มีใครทราบ
ครับ ใช่ครับ ผม
ก็มีการ ดารามาเที่ยวชมนวัตกรรมทางด้านอาหารต่างๆของ
อืม
ด้านอาหารคือมีสิ่งที่ดีๆในพื้นที่ ด้านอาหารด้าน
ครับ
วัฒนธรรม
ครับ
นะครับซึ่ง300 ปี ที่นราธิวาส
อืม
หรือว่า อะไรนะครับ
ครับ
วัดชนทราสิงห์ซึ่ง ถูกขนานนามว่าวัดพิทักษ์แผ่นดินไทยเนี่ย
ใช่
วัดไทยแต่ว่าเป็นสถาปัตย์แบบมาลายูอันนี้มัน
ครับ
อะไรที่คนภายนอกยังไม่ทราบ
ใช่ใช่ผมไปเยือนมาเมื่อเร็วๆนี้นะครับหลังจากที่ไม่ได้ไปหลายปีก็ยืนยันได้นะครับว่าทั้ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย สงบปลอดภัยพอสมควรทีเดียวครับ ไปเที่ยวได้ครับ ไปเที่ยวได้ครับยืนยันได้ครับแล้วก็ผู้คนที่นั่นก็อยู่กันอย่างสงบถึงแม้ว่าแน่นอนต้องระวังตัวหน่อยแต่ว่า ส่วนใหญ่นี่ปลอดภัย บ้านเมืองสวยงามชายทะเลสวยงามวัดวาอารามสวยงามผู้คนครับที่สำคัญคือผู้คนมีความอบอุ่นมีความเป็นกันเอง และก็มีความหวังด้วยครับโดยเฉพาะคนหนุ่มแล้วก็พยายามจะดึงคนรุ่นใหม่กลับมา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยใช่ไหมคุณสุกรีพยายามดึงเอานักธุรกิจรุ่นใหม่ นักนวัตกรรมรุ่นใหม่คนที่ไม่อยากอยู่กรุงเทพแล้วไม่อยากอยู่ในเมืองแล้วเนี่ยกลับมาใช้ชีวิต slow life แต่ขณะเดียวกันเนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อได้ทั้งหมดก็มาทำงานในบ้านเกิดของตัวเองได้ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับใช่ครับ
อืม
ใช่ครับก็มีนักลงทุนหรือว่า คนรุ่นใหม่ที่ ได้ประสบการณ์ที่ไปอยู่จากต่างถิ่นเนี่ยก็กลับมาพัฒนาในพื้นที่ได้มากครับบางคนก็มาเป็นวิทยากรสอน
ครับ
สอนเสริมในมหาลัยนะครับบางคนก็มาทำผลิตภัณฑ์ในชุมชนมาช่วยในชุมชนมากขึ้นหรือบางคนก็กลับมาก็มาต่อยอดธุรกิจของที่บ้านของตัวเองนะจากที่
ครับ ครับ ใช่
ทำกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยพอมี คนรุ่นใหม่กลับมาเนี่ยก็เป็นการพัฒนาทั้งเรื่องด้านแพคเกจจิ้งด้าน
ครับ
ให้ตอบรับกับการตลาดตอบโจทย์การตลาดได้มากขึ้นครับ
ครับ
เหล่านี้ก็น่าสนใจครับ
ครับเนี่ยข่าวเหล่านี้แหละที่ผมหวังว่าแอดชายแดนใต้เนี่ยจะนำเสนอต่อเนื่องเพราะว่าคนทั่วไปจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เพราะว่าจะพูดถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะคิดถึงความรุนแรงเท่านั้นแต่ว่าความจริงวิถีชีวิตการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมเนี่ยผมไม่ยังเชื่อนะว่านวัตกรรมจะนำมาสู่สันติภาพ เพราะว่านวัตกรรมจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นจะทำให้คนมีความหวังคนรุ่นใหม่ จะเชื่อมต่อคนรุ่นเก่าได้และแม้กระทั่งคนที่อยู่ฝั่งที่ก่อเหตุร้ายเนี่ยก็คงต้องการความสงบวันหนึ่งเขาก็ต้องการใช้ชีวิตปกตินั่นแหละ
ใช่ครับ
เขาก็มีลูกมีหลานมีครอบครัวเหมือนกัน
ใช่ฮะ
อืมอืม
อีกอย่างหนึ่งเขาก็ต้องการกลับมาเมืองไทยนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนที่เห็นต่างแล้วต้องหลบหนีไปอยู่ในชายแดนมาเลเนี่ย
ครับ
เขาก็อยู่อย่างลำบากครับเขาก็ต้องการกลับมาที่บ้านมาทำ
อืม ใช่
ที่มาทำงานทำมาหากินให้
ครับ
กับครอบครัวให้กับอะไรเนี่ยครับ
ใช่ผมก็หวังว่าเราจะเป็นเวทีช่วยกันใครที่เห็นต่างเห็นพ้องเนี่ยจะได้มาตั้งวงคุยกันว่าทางออกร่วมกันมันคืออะไร
ครับ
เพราะในท้ายที่สุด
อีก
ครับ
เรื่อง คุยสันติสุขเมื่อกี้นะครับย้อนอีกนิดนึงครับ
ครับ
ตอนนี้ที่กำลังพูดคุยเนี่ยระหว่างปาร์ตี้ A ฝั่งรัฐบาลไทยกับปาร์ตี้ B ฝั่งมาราเนี่ยครับ
ครับ
ต้องการต้องฟังเสียงของปาร์ตี้ C อีกอันหนึ่งปาร์ตี้ C ก็คือประชาชนทั่วไปที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
อ่า
ประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ทั่วไปเนี่ยมีเสียงบ้าง
ครับ
คุยกันสองฝ่ายแต่ถ้าไม่ตอบโจทย์ปาร์ตี้ C ซึ่งเป็นประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ ก็จะไม่โจทย์อะไรขึ้นมาครับ
ใช่ ใช่อันนี้สำคัญนะปาร์ตี้ A หมายถึงทางฝั่งรัฐบาลปาร์ตี้ B หมายถึงฝั่งเห็นต่างแต่ปาร์ตี้ C นี่สิปาร์ตี้ C นี่คือประชาชนเอง
ใช่ครับ
ตอนนี้ประชาชนเองยังไม่ได้มีส่วนเข้าไป ร่วมสนทนาว่าอยากเห็นอย่างนั้นอยากเห็นอย่างนี้อยากจะให้มีการแก้ไขปัญหาต่างๆปากท้องปัญหาประชาชนที่ชีวิตของความลำบากสิทธิโอกาสการศึกษาต่างๆใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
ส่วนมากที่สุด ต้องการเรียกร้องของปาร์ตี้ซีตอนนี้ก็คือพื้นที่ปลอดภัยครับ
ใช่
ต้องการให้คืนมาพื้นที่ปลอดภัยตรงนี้
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
และในเรื่องของการความคิด ความอ่านในเรื่องนโยบายในพื้นที่ที่จะสามารถตอบโจทย์ของเขาได้อย่างไรนะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็น ในพื้นที่นะปาร์ตี้ซีก็ประมาณว่า
ใช่
เริ่มมีเสียงเรียกร้องว่า
ครับ
ฟังเสียงเราบ้าง
ใช่
ครับ
ใช่ใช่
นะฮะ ไม่ใช่คนอย่างเดียวสองฝ่ายครับ
ใช่ปาร์ตี้ซีนี่ผมหมายถึงอาจจะมี ผู้หญิงมีเยาวชนมีนักธุรกิจใช่ไหมครับมี NGO ที่เกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ครับใช่ฮะ
อันนี้ผมเห็นด้วยเลยนะเห็นด้วยอย่างยิ่งด้วยว่าปาร์ตี้ซีเนี่ยก็คือเสียงจากชุมชนเนี่ย
ครับ ชน
ต้องได้รับ การรับฟังเพราะว่าปาร์ตี้ A กับ B จะเป็นการเมืองมากกว่า ระดับการเมืองระดับนโยบายระดับสากลแต่ว่าท้ายที่สุดวิถีชีวิตคุณภาพชีวิตของคนชาวบ้านเองวันต่อวันนั่นแหละจะเป็นตัวกำหนดว่าสันติภาพจะกลับมาหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับฉะนั้นเสียงของ ชาวบ้านเหล่านี้ก็จะสะท้อนในเว็บไซต์ของแอดชายแดนใต้มากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับผมจะสะท้อนมากขึ้นนะว่าชาวบ้านต้องการอะไรแนวโน้มของเศรษฐกิจหรือว่าการพัฒนาในด้านสังคม
ครับ
สะท้อนต่างๆเนี่ยก็ เราจะหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อ
อืม อืม ดีมากเลยครับดีมากครับฉะนั้นผมก็จะขอชวนคุณสุกรีแล้วก็ทีมงานของแอดชายแดนใต้มาช่วยกันคุยเป็นระยะระยะนะครับเพื่อจะอัปเดตสถานการณ์จาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้อยากจะได้ข้อมูลจริงๆอยากจะได้ฟังเสียงประชาชนจริงๆแต่จะได้สะท้อนถึงความเป็นไปจริงๆไม่ใช่เพียงแค่เมื่อมีเหตุร้ายเราถึงจะมาพูดถึงเรื่องใต้ มันต้องแก้ปัญหาด้วยการเอาเรื่องปกติการสร้างเศรษฐกิจสร้างชาติสร้างคนรุ่นใหม่เข้ามาเพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ในท้ายที่สุดมันต้องมาจากคนท้องถิ่นจริงๆใช่ไหมครับคุณสุกรี
ใช่ ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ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 
ติดตามกันต่อไปครับ
ติดตามครับนะครับติดตามไปที่เว็บไซต์ของ @ชายแดนใต้ขอบคุณมากครับเช้าวันนี้ครับคุณสุกรีครับคุณยีครับ
มากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ